สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะยอมบอกสาเหตุเสียชีวิตสรยุทธบอกแล้วสาเหตุลำดวนเสียชีวิตเล่าโมเมนต์แสนสุขตั้งแต่พบก่อนจาก น้ำตาไหลตามสรยุทธยอมบอกแล้วสาเหตุลำดวนเสียชีวิตก่อนฝังเถ้ากระดูกไว้ข้างๆทองดีเล่าโมเมนต์แสนสุขตั้งแต่พบก่อนจากกันเชื่อว่าทาสหมาทาสแมวกลั้นน้ำตาไม่อยู่จริงๆจากที่ก่อนหน้านี้สรยุทธสุทัศนจินดาได้แจ้งข่าวว่าลำดวนน้องหมาลูกรักในบ้านได้เสียชีวิตลงแล้วเมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกหก ซึ่งเจ้าตัวได้ตัดสินใจแจ้งข่าวดังกล่าวหลังจากจัดรายการสดเรียบร้อยแล้ว เกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมาสรยุทธผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้พาลำดวนไปฌาปนกิจและได้พาลำดวนกลับบ้านก่อนจะเล่าเรื่องราวว่าขอบคุณทุกท่านที่เอ็นดูลำดวนและส่งกำลังใจมาให้ครับลำดวนหมาไทยสีสวาดหลังอานผมตั้งใจหามาเลี้ยงเป็นเพื่อนทองดี หมาไทยสีน้ำตาลที่มีแฟนรายการยกให้ตอนนั้นทองดีน่าจะสองขวบและผมก็เจอลูกหมาสีเทาอ้วนๆป้อมๆดูลักษณะต่างจากทองดีตอนเด็กมากจำได้ว่าซื้อมาราคาก็สูงทีเดียวเพราะสีนี้สมัยนั้นหายากหน่อยตั้งใจตั้งชื่อให้เข้ากันตามเพลงเก่าสมัยก่อนลำดวนกับทองดีเขารักกันลำดวนโตขึ้นมาในวิถีต่างกับทองดีอย่างสิ้นเชิง เพราะทองดีปราดเปรียวไฮเปอร์กว่าส่วนลำดวนจะนิ่งๆเฉยๆยกเว้นเวลาทองดีหลุดวิ่งเป็นม้าออกจากบ้านลำดวนจะวิ่งตามพยายามปราดเปรียวไปด้วยแต่โดยปกติน่าจะนิ่งๆเวลาผมกลับบ้านมาทองดีจะต้องเข้ามาดีอกดีใจกอดซ้ายกอดขวาแต่ลำดวนจะแค่เดินมาแสดงตัวเฉยๆเวลาอยู่บ้านทองดีจะเข้ามาคอเคลียร์แต่ลำดวนจะแค่เข้ามาแตะมือแล้วก็เดินไปนั่งให้เห็นในระยะสายตา ทองดีกัดงูกัดตัวเงินตัวทองเห่าไล่คนแปลกหน้าแต่ลำดวนแทบไม่เคยเห่าใครทั้งชีวิตไม่เคยทำบาปไม่มีสัญชาตญาณของนักล่าอย่างมาก หลังทองดีไม่อยู่แล้วคือวิ่งไปจ้องแล้วก็วิ่งมาหาเหมือนมาบอกแค่นั้น ถ้าทองดียังอยู่จรไม่มีทางเข้ามาในบ้านได้แต่กับลำดวนจรเป็นฝ่ายป่วนลำดวนเพราะลำดวนไม่เคยมีท่าทีจะคุกคามจรเลยถามว่าลำดวนอ้อนไหมก็อ้อนในแบบของนางคือมาแสดงตัวเดินตามบ้างเข้ามานั่งข้างๆบ้างแต่มาแบบเฉยๆลำดวนจะไม่ยอมนอนพื้น นางจะขึ้นมานอนบนโต๊ะบ้างโซฟาบ้างสุดท้ายก็ต้องยกให้เป็นที่นอนของนางและลำดวนก็พร้อมจะนั่งเบียดนอนเบียดกับผมเสมอ บางทีผมนั่งก่อนนางก็จะขึ้นมาเบียดให้ได้หรือบางทีผมหลับไปรู้สึกตัวขึ้นมานางก็มากองอยู่ข้างตัวแล้ว สิ่งเดียวที่ลำดวนจะอ้อนหนักกว่าทองดี คือเวลาผมนั่งกินข้าว ทั้งทองดีและลำดวนจะเอาคางมากดขาผม แต่ลำดวนจะกดหนักกว่า และกดนานกว่า จนกว่าผมจะใจอ่อน เมื่อครั้งผมไม่ได้จัดรายการทางทีวี เคยเฟซบุ๊กไลน์เล่าข่าวสบายๆ ลำดวนที่ไม่หือไม่อือเท่าไหร่ กลับสามารถนั่งตัวตรงเป็นเพื่อนผม หน้าโทรศัพท์เป็นชั่วโมงชั่วโมง อันนี้แปลก หลังทองดีจากไป ลำดวนเหมือนจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นตัวแทนของทองดี คือมาคลุกคลีกับผมใกล้ชิดกว่าเดิม อ้อนกว่าเดิม จากเคยแค่อยู่ข้างๆ ก็ต้องเอาตัวมาสัมผัส ถ้าผมไม่สนใจก็จะสะกิดด้วยวิธีนั้นวิธีนี้ แบบที่ทองดีเคยทำ ลำดวนมีโรคประจำตัวคือภูมิแพ้ตัวเอง ต้องกินยากดภูมิต่อเนื่อง ไม่อย่างนั้นจะเกิดแผลเป็นหนองตามง่ามขา ต่อมาก็พบก้อนมะเร็ง ไปผ่าออกแล้ว ต้องคอยติดตามต่อเนื่อง หลังๆยังต้องกินคีโมเป็นระยะ ซึ่งสุดท้ายก็คุมได้ ไม่กลับมาเป็นใหม่ ต่อมาก็มีอาการเกี่ยวกับระบบประสาท ขาหลังไม่ค่อยมีแรง เดินไม่ค่อยสะดวก หลังผมออกจากเรือนจำมา ก็ได้รู้ว่าอาการไตเสื่อมบุกเข้ามาโจมตีลำดวน หมอบอกว่าเป็นไปตามอายุก็คอยประคับประคองคุมอาหาร ให้น้ำเกลือช่วยลดค่าไต ค่าของเสียมาเป็นปี ซึ่งหมอก็บอกลำดวนแข็งแรงมาก ทีแรกก็ประเมินว่าไม่นาน แต่ก็อยู่กันมาอีกนานพอสมควร จนหมอชมว่าลำดวนเก่ง ราวปีกว่าที่ผ่านมา ทุกวันผมต้องพาลำดวนไปให้น้ำเกลือ ถึงเวลาก็ขับรถไปรับกลับบ้าน พาเดินเล่นบ้าง ทุกอย่างก็ดูจะเป็นปกติดี จนกระทั่งเมื่อสามสัปดาห์ก่อน จู่ๆก็ทรุดมีอาการชัก ค่าไตขึ้นสูง ของเสียเยอะ ตีสี่ต้องวิ่งหาโรงพยาบาลสัตว์ ก่อนจะรู้ว่าติดเชื้อจนซม นึกว่าจะไม่รอด สุดท้ายประคับประหงม จัดห้องฉุกเฉินที่บ้าน ให้น้ำเกลือทั้งวัน ผมอยู่บ้านก็นอนเล่นโทรศัพท์เป็นเพื่อน จนดูดีขึ้นเรื่อยๆ กำลังคิดว่าจากที่ป่วยติดเตียง จะหาทางช่วยให้ค่อยๆฟื้น เพราะลำดวนก็พยายามจะลุกเดินคืนสุดท้าย ลำดวนก็พยายามจะลุกเดิน ดูดีมากกว่าหลายวันที่ผ่านมาด้วย เช้าวันรุ่งขึ้น สิบเก้า พฤษภาคม ที่บ้านเราผมจัดรายการจนเสร็จ จึงค่อยบอกว่าลำดวนจากไปแล้ว ร่างลำดวนใส่รถมา อยู่ข้างล่างช่องสามแล้ว ผมพาลำดวนไปเผาที่วัดคลองเตยใน จับเนื้อจับตัวเขา ยังเหมือนลำดวนยังไม่ไป ยังโทรถามหมอว่าลักษณะอย่างนี้สิ้นใจแน่แล้วใช่ไหม ผมเอาเท่ากระดูกกลับมาไว้ที่บ้านตั้งแต่วันแรก จริงๆ เขาให้รับวันรุ่งขึ้นก็ได้ แต่ผมอยากให้ลำดวนกลับบ้าน กลับมาอยู่ในที่ที่ลำดวนเคยอยู่ เคยอยู่ตรงไหน เคยดุเคยว่าเรื่องขุดนั่นขุดนี่ กลับมาก็บอก อยากขุดอยากรื้ออะไรตามสบายเลย แต่เชื่อไหมครับ ผมกลับรู้สึกว่าลำดวนขึ้นมานอนเบียดกับผม เหมือนตอนที่เขายังไม่ป่วยหนัก ทองดีคือหมาที่ซื่อสัตย์ เป็นสัญชาตญาณของเขา แสดงออกว่ารักมาก แต่ลำดวนมีการแสดงออกที่ซับซ้อนกว่า อธิบายคงไม่ถูก จนบางทีแอบนึกว่าเขาเป็นคนหรือเปล่า หน้ามึนมาก อยู่ด้วยแล้วมีแต่หัวเราะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ผมเอาเถ้ากระดูกลำดวนมาฝังไว้ในสวนที่บ้าน ข้างๆจุดที่ฝังทองดี ตั้งแต่ทองดีจากไป ลำดวนมักจะมองมาทางที่ฝังทองดี ไม่รู้จะมีความหมายอะไรไหม แต่วันที่ฝังทองดี วันนั้นลำดวนก็มาคอยนั่งอยู่ใกล้ๆ เพลงประกอบนี้ผมเปิดให้เขาฟังตลอด เวลาตอนที่เขาป่วยครับ ไปเกิดเป็นอะไรก็ขอให้มีแต่คนรัก ได้เจอแต่คนดีๆนะ ลำดวนนะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ